โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ วันนี้เราได้โดรนมานะครับโอ้โหนี่นะ เพิ่งสั่งมาวันที่ สิบสอง มันเป็นโดรนตัวใหม่ล่าสุดครับ AVATA สอง นะครับ ซึ่งผมรอมาตอน AVATA หนึ่ง แต่ว่าไม่สามารถได้ซื้อได้ รอรอรอจน AVATA สอง ออกนะครับ แล้วผมก็สั่งซื้อต่อวันที่ สิบสอง เมษาสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษา สองวันเท่านั้นของมาถึงแล้วอุ้ยตื่นเต้น แกะเลยดีกว่านะครับ เป็นการ unbox ไปด้วยนะครับ ก็ครั้งแรกในการที่จะมีโดรนเขาเรียกว่าไปอะไร เป็น FPV มั้งใช่ไหมโดรนที่แบบใส่ใส่แว่นน่ะเฮ้ยครั้งแรกนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นการแกะกล่องมันไม่มีอะไร เรามาตื่นเต้นพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้เป็น DJI นะครับ AVATA สอง นะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกๆท่านด้วยนะครับ โอ้ย มาแล้ว เฮ้ยกล่องแค่นี้เองว่ะ กล่องแบบเนี่ยประมาณนี้ ไซส์ก็ประมาณฟุตคูณฟุตอ่ะสามสิบเซน สามสิบเซนนะครับ ห่อมาดีนะครับ ส่งเร็วด้วยบอกเลย นี่แน่ สิ่งที่ได้มาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า combo ไหม ก็จะได้กระเป๋าได้แบตสามก้อนอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ยสุดยอด สุดยอด มันเป็น AVATA สอง จริง ๆ ด้วย <laughs> กลัวกลัวสั่ง AVATA สอง ได้ได้ AVATA หนึ่ง มานะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปี หกเจ็ด นี้นะครับ หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่บุรีรัมย์แล้วนะครับ ซื้อมาใช้เองนะฮะ แต่ถ้าท่านใดสนใจก็ลองดูใน Shopee DJI Mall ออนไลน์แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูตัวนี้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ข้างในโอ้โห หน้าตาแบบ โคตรชอบ โคตรชอบ อ่า ซีลมาอย่างดีนะครับ ซีลมาอย่างดี นี่น่าจะแบบลำแรก ๆ เลยนะ โอ้โหสำหรับคนที่เขารีวิวไปแล้วก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะ ผมถือว่ามาแกะกล่องให้ดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวบอกราคานิดนึงก่อน บอกราคาก่อน ประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน นะครับ ถือว่าราคาใช้ได้ ราคาดี คือโดรนลำเนี้ยมันก็มีทั้งแว่นนะ goggle มาให้ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าเป็น อาร์ ซี Motion เป็นเวอร์ชันสาม แล้วตัวที่ สาม แล้วก็ goggle ก็คือแว่นนะครับ เป็นแว่นรุ่นที่ สาม เหมือนกัน เขาใช้คำว่า goggle สาม นะครับ goggle สาม แล้วก็เป็น stick นะ แล้วก็ตัวโดรนที่เป็น AVATA สอง คือ all new เลยทุกอย่างใหม่หมดนะครับ จะมีสติกเกอร์เขียนเป็นลูกศรว่าก็ดึงตรงนี้นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ฟับมา เฮ้ย เปิดมาแล้ว สิ่งที่ให้มาแน่นอนนะครับ ชุดนี้เป็นชุด combo สาม แบตเตอรี่นะครับ ในราคา สามหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน รวมส่งแล้วนะครับ แล้วก็มีกระเป๋ามาให้หนักอยู่ เพราะว่าของน่าจะอยู่ในนี้ เออ ในกล่องก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ มีตัวนี้ดึงออกเดี๋ยวผมแกะให้นะฮะ นี่นะครับ ขอดมหน่อยของใหม่ กลิ่นใหม่มันช่างสดชื่น มี เขาเรียกอะไรหูหิ้วมือจับนะครับลักษณะการหิ้วเป็นเอียงๆอย่างนี้ เฮ้ยกระเป๋าทำดีนะครับทำดีอยู่มีตัวปรับระดับความยาวสั้นของสายคล้องได้นะครับจะลองคล้องให้ดู ประมาณนี้ประมาณนี้อืม อ่ะดูข้างในกันต่อนะครับซิปอยู่ไหนวะ ซิปอยู่ฝั่งนี้นะครับเฮ้ยแต่ตัวกระเป๋าดีนะ กระเป๋าดีเลยนะเปิดมาข้างในปรากฏว่ามีโดรนนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีโดรนถ้าไม่มีโดรนผมโดน
ปรากฏว่าปรากฏว่าไม่โดน
<laughs> ถ้าไม่มีโดรนอ่ะผมมาโดน ก็มีคู่มือ เยอะแยะสติกเกอร์ DJI นะครับแล้วก็ ต่างๆอะไรเยอะแยะสายชงสายชาร์จ Type C อ่าแล้วก็เนี่ย มี spare ที่เป็นใบพัด spare ก็คือ สี่ ใบนะครับรุ่นนี้นะบอกนิดนึงผมผมดูมาบ้างมันจะเป็นรุ่นสามใบพัดนะครับรุ่นก่อนน่าจะสี่ใบพัดหรือห้าใบพัดผมจำไม่ได้ให้มาให้มาสี่ใบก็ spare ไม่แน่ใจว่า spare ทุกใบเนี่ยมันจะมี เอ บี ของมันเพราะว่ามันเอาไว้ ไว้ใส่ในล็อกไขล็อกมันนะครับ เฮ้ยอันนี้แว่นว่ะ goggle อืมใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ เออน้ำหนักก็ใช้ได้ว่ะพอดีไม่มีตาชั่งเลยไม่ได้ชั่งให้ นะครับก็เป็นว่าชั่งมันแล้วกันนะครับ เปิดมาปั๊บ โอ้โห ของใหม่ขอดมอีกรอบนึงนะ กลิ่นใหม่เฮ้ยมันมีน้ำหนักอยู่นะผมว่าหนักอยู่นะก็มีฟองน้ำบุมาอ่าประมาณหนึ่ง มองเห็นกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับสาย สายปรับได้แต่ว่ายืดยืดได้ไม่มากยืดสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ มาปรับเอาแต่ตรงนี้ยางตรงนี้ค่อนข้างนิ่มนะเท่าที่ดูมา เหมือนจะแบบโหวงเหวงหน่อยไม่รู้ว่า
ไหนไหนใส่ดูใส่ดู
อืมใส่เหรออ่ะใส่ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวผมขอปรับสายตรงนี้นะครับเป็นตัวปลดให้นี่นะสังเกตดูนะครับการยืด นะมันจะยืดเห็นไหมยาวขึ้นกับดึงก็จะตึงอ่าผมเอาหลวมนิดนึง อ่า ไม่เห็นเลยเลยว่ะ
เออของปลอมดิ
อืม เฮ้ยเออมันก็เจ๋งดีนะแล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับให้มันตึงอ่าผมผมผมว่าตึงพอดี ก็ก็น่าจะโอเคนะใส่สบายอยู่ เฮ้ยมันมันโอเคอยู่โอเคโอเคใช้ได้
ไม่ไม่ มันมันควรมันควรจะหงายขึ้นมาได้เลยป่ะ
มันไม่แน่ใจว่ามันจะตรงนี้มันมีบานพับนะครับตรงนี้มันมีบานพับเล็กๆอยู่ นะคือยังไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงต้องขอไปท่านผู้ชมนะครับคือใหม่มากจริงๆคือแอบตื่นเต้นแล้วก็แกะพร้อมๆกันนะครับเป็นการเช็คสินค้าไปในตัวอันนี้จะเป็นฟองน้ำที่เขาใส่มากับ goggle อันนี้เป็น goggle สามนะครับมันจะมีก่อนอันนี้มันมี goggle หนึ่ง สองแล้วก็ Integra แล้วก็ตัวนี้เป็น goggle สามถ้านับตามรุ่นน่าจะเป็นรุ่นที่สี่นะครับรุ่นที่สี่ ผมผมออกตัวไว้ก่อนนะครับใหม่กับโดรนลำนี้มากๆนะครับ นี่ อันนี้คือตัวโดรนแล้วนะ เรามาดูโดรนพร้อมๆกัน แกะยากว่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตัดนิดนึง
เออมีดครับมีดมีดมีด
นี่มาแกะกันเหนียวนิดนึงนะ มีด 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 คือไม่อยากตัดอ่ะ เสียดายถุงอ่ะ แต่ก็ นี่ ถุง ถุงมันยังไม่ขาด หรือมีดไม่คมวะ เฮ้ย โดรนมาแล้ว โอ้ย ขอดมอีกแล้ว หอมปะ หอมใหม่ หอมใหม่ นี่นะครับ เป็น อ่า อวตารสองนะ อ่านว่าอวตารหรืออวตารก็แล้วแต่แล้วกัน อ่า อวตารสองนะครับ นี่ให้ดูนะ ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ มีความแบนมากขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ก็จะดูทรงอย่างนี้นะ เดี๋ยวถอดให้ดู มี เฮ้ย แบตเบาด้วยว่ะ แบตไม่หนักเว้ย ถามว่าหนักไหม คิดว่ามันจะหนักกว่านี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเบา แต่โดรนลำนี้เบากว่าตัว อวตารหนึ่งนะ เอาเบากว่าไม่รู้กี่กรัม ไม่ไม่รู้รายละเอียดมากนะครับ เพราะลำแรกไม่มีนะครับ อ่า มัน snap lock ดีมาก แล้วก็มีตัว อ่าเขาเรียกอะไรดี เป็น lens protect ไว้ถอดออกนะ นี่นะครับ ดึงตรงนี้ออก อ่า เป็น gimbal เงย สวยงามนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองเปิด แล้วก็มีใบพัดให้แน่นอน สี่ ใบ ทิศทางการหมุนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ หมุนด้านไหน แต่ก็เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว โดนน้ำหนักถือว่าถือว่าโอเคนะ ไม่หนักแล้วก็ไม่เบา จะเรียกว่าไม่เบาก็ไม่รู้ เพราะอันเก่าไม่เคยจับ มาดูที่ตัวนี้ชุดชาร์จแบตนะครับแน่นอนให้แบตมา สาม ก้อนนะครับ ก็เมื่อกี้ หนึ่ง ก้อนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้อีกอีกหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คก็จะมี charger ให้เป็น charger hub ชุดนี้นะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็กดตัวนี้นะกดขึ้นมาได้ หนึ่ง ก้อนนะครับ แล้วก็ สอง ก้อนสามก้อนนะครับ เวลาชาร์จ ในมุมผมนะ ผมคิดว่าผมจะใช้แค่ทีละ สอง ก้อนดูก่อน เลยคิดว่าอยากจะเก็บสักหนึ่งก้อนไว้ไม่ได้ใช้ให้มันเป็นแบตใหม่เอาไว้ใช้อีกทีในอนาคต คือถ้าวันหนึ่งได้บินสักสอง flight สองก้อน ผมว่าน่าจะพอนะสำหรับผม แต่ถ้าใครอยากสะใจก็ก้อนละ ยี่สิบสาม นาทีนะครับ ยี่สิบสาม นาทีก็สอง สามก้อนนี้ก็ซัดไปชั่วโมงหนึ่ง ผมกลัวจะเมาไว้ก่อน ผมกลัว motion sickness มากครับผมไม่มั่นใจว่าเราจะบินไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก้อนนี้ผมจะต้องเก็บไว้ ถือว่าเป็นแบตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตใหม่ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ใช้อยู่อย่างนี้แหละนะครับ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน อีกอันนึงก็เป็นตัวเรียกว่า motion controller นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันสามนะครับ สีสีดำ สีดำหรือสีเทาเข้มนะครับ อ่า แกะมา เออ นี่เล็กว่ะเขาเขาเขาบอกว่าเขาเล็กลงนะครับ ซึ่งอันเก่าผมก็ไม่ทราบ อ่า ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นไกปืนนะ เป็น controller แบบไกปืนนะครับ อันนี้คือคันคันเร่ง แล้วก็เบรกถอยหลังนะ แล้วก็จะเป็นจอยสติ๊กทิศทางนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าเห็นชัดกันหรือเปล่า พยายามจะให้เห็นนะครับ มันไกลนิดนึง แล้วก็จะเป็นพวก jog dial เป็นการสั่งฟังก์ชันหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี ประมาณนี้นะครับ ปุ่ม Record ก็ถือว่าเข้ามือนะครับ มือของผมมือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เออเข้ามืออยู่ว่ะเฮ้ย position ตำแหน่งดีมากดีมาก เออแจ๋วแจ๋วคือไม่เคยจับเวอร์ชันหนึ่งต้องพูดตลอดนะครับ กระเป๋ามีตามนี้นะครับ หมดแล้วทุกอย่างมีช่องของมันคือกระเป๋าผมถือว่าใบใบค่อนข้างใหญ่ ในความคิดไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้พอเจอมันเออมันใหญ่แล้วในกล่องเนี่ยมันใส่มาแค่นี้จบเลย ไปได้ละเดินทางได้ได้ได้ละไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มีนะฮะพวกสายชาร์จ ยู เอส บี to ยู เอส บี อะไรแล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้ ก็มีคู่มือให้โอเคหมดละอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ เป็นการ unbox ก็มีของประมาณนี้นะครับสำหรับ DJI AVATA สอง โดรน FPV ตัวล่าสุดของ DJI นะครับ เปิดตัววันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ ก็สั่งผมสั่งวันที่ สิบสอง ตอนเช้า สิบ สิบสอง จัดส่งเลยนะ ส่งเร็วมากนะครับ แล้วก็ สิบสาม เดินทาง สิบสี่ ตอนเช้าผมไปรับได้เลย สี่สิบแปด ชั่วโมง คือโคตรเจ๋งโคตรเยี่ยมนะครับ แต่วันนี้วันสงกรานต์ก็คงไม่ได้ไปบินนะ เดี๋ยวโดนเขาสาดน้ำ คิดว่าโดรนเราคงไม่ได้กันน้ำขนาดนั้นนะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ ให้เขาเล่นสงกรานต์กันไปอ่ะนะครับสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะคอมเมนต์สอบถามพูดคุยก็ยินดีนะครับ รับฟังแล้วก็เรามาพูดคุยกัน แต่วันนี้ขออนุญาตเป็นแค่แกะกล่อง unbox นะครับ ยังไม่ได้รีวิวเพราะยังไม่เคยบิน ยังไม่เคยบินเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสทำคลิปต่อไปในการลองบินดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน แล้วเดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ